1800
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะเนื่องจากเราได้การ์ดเจ้าตัวหัวเขียวมาฟรีน่ะเราก็เลยจะมาทำการรีวิวลองมาจัดเซตเล่นกันนะว่าเหมาะกับอะไรมากที่สุดมันได้เล่นแค่10 ครั้งนะครับทุกคนใครไม่รับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะ เนี่ยก็ตัวในภาพเนี่ย ไปเล่นกันเลยดีกว่าอย่าแพ้เยอะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะใครเข้ามาดูใหม่นะ ไปดูการ์ดกันก่อนเนี่ยเจ้าตัวนี้แหละ มันเป็นตัว dark นะเขาให้ลองเล่นฟรีเดี๋ยวเราไปอ่านเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เมื่อเริ่มทันแรกโอกาส 10% นะครับย้ายไปในพื้นที่ว่าง เมื่อก่อสร้างโอกาส 15% ปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับในพื้นที่ว่างแบบสุ่ม สิ่งที่2ผมต้องยืดอ่านนิดนึงเพราะว่ากล้องผมบังขอบจอไปนิดนึงช่วงที่มันเห็นเลยเอ้ยผมอ่านในอีกจอหนึ่งก็ได้ลองมี2จอลืม เมื่อก่อสร้างโอกาส 70% นะครับชาร์จพลังงาน เมื่อชาร์จเดี๋ยวต้องดูจอนี้อีกผมมีสองจอมันต้องสลับดูนะ เอาหายเอาใหม่ เมื่อชาร์จสูงสุดติดตั้งสวนองุ่นนะครับในพื้นที่ทั้งหมดของฉันข้อยกเว้นการแสดงผล โอเค เราก็ยังไม่รู้นะแต่เซตที่มาแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาหน้าผมออกก่อน เซตที่แนะนำก็มีธงที่ผมออกแน่นอนแล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบจะพัดผมก็ออกแน่นอนแต่ตั๋วบินเนี่ยกำลังคิดอยู่ ก็น่าจะเอาออกทั้งหมดนะเดี๋ยวเอาหน้าผมไว้เดี๋ยวนี้ ไว้ตรงหน้าไอ้นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคไหมไว้ตรงหน้าเจ้านี่ก่อนแล้วเราก็มาจัดเซตกันก่อนนะครับ ก็สิ่งที่ผมคิดได้ในตอนนี้นะ เราจะเล่นวิกหรือเล่นล้มก่อนดี ใจผมก็อยากเล่น วิกนะวิกน่าจะโอเคนะปลูกเมล็ดพันธุ์เยอะๆเนี่ยแต่เราจะขุดเมืองยังไงเอ่ย เพราะถ้าเล่นสายล้มนะผมยังนึกไม่ออกว่าจะล้มเขายังไงนะ ดูดอย่างนั้นเหรอดูด ผมก็ไม่มีอะไรดูโหดนะงั้นเราลองเล่นสายวิกกันก่อนแล้วกันเนาะ เราต้องหาที่สร้างมากระโดดมันไม่ได้ไปในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหม ได้รู้ผมลองเล่นเซตนี้ไปก่อนนะ โอเค โอ้ยขอโทษกดผิดขอโทษ มาเอาหน้าผมกลับที่เดิม เราไปลองเล่นกัน10 รอบเท่านั้นนะการจะเล่นหรือจะเซตอะไรก็คิดกันดีๆนะ ผมจะเล่นเป็นโลกนะครับแผนที่ที่ผมชอบที่สุด ไปลองกัน ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการปลูกเมล็ดพันธุ์ว่าเรา ต้องเป็นการปักธงนะปลูกเมล็ดพันธุ์เนี่ยน่าจะใช่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวที่เจอก็คือ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่านข้างหน้าไปทันชุดแต่งงานแล้วกัน เซ็ตเขาก็ประมาณนี้นะมีเทมโบลีนมีฟองสบู่แล้วก็มีอะไรเนี่ยไม่รู้จัก แม่เหล็กไฟฟ้านะครับน่าจะเล่นดู
12 เสี่ยงดวง
กล้องสูงไว้ไหมเดี๋ยวเอาลงมาหน่อย โอเคกำลังสวย
7
เขารู้สึกว่าเขายังไม่สร้างเมืองเลยนะ
ตาฉันแล้ว
ผมจัดด้วย10ก่อน
Double 10
แค่ปักธงก็พอใช่ไหมเป็นเมล็ดพันธุ์ไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้น่าจะเป็นนะ3
9
โอ้โหออก9ไปเทคเขาเพื่อมะเขืออะไรเนี่ยฮะ
ป้องกันไหมไม่นะ
ซื้อต่อนะครับเราจะไม่สร้างอะไร เราพยายามสร้างเมืองให้เยอะที่สุดไว้ก่อนนะ คือถ้าผมมีจี้เยอะๆมันจะรีวิวได้สนุกกว่านี้ไงแต่จี้ผมยังน้อยอยู่ก็ ทุกคนทนดูไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> อย่าลืมมาดูผม
สร้างแลนด์มาร์ค
stream ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ผมขอโชว์
ไม่นะ
ให้ทุกคนดูก่อนไม่ได้เหรอ ยี่รีบข้าวผมไปไหนเนี่ย
Double 12
ดูหน้ามันสิ ทุกคนฟันมันหล่อด้วยผมเรียกมันไอ้หูเขียวอ่ะ <laughs> ดูหน้าดูตามันเลยจิ้มลิ้มเหลือเกิน มึนตั้งหน้าตัวเนี้ย
5
เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้มารีวิวนะเหมือนมาให้ดูผมโดนไอ้นี่ตบมากกว่านะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
ตัดอีกนะเรารีบล้มดีกว่าเราเล่นตามใหม่ดีกว่านะเพราะว่าเจ้านี่เราน่าจะสู้ไม่ได้มันแล้วก็น่าจะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์การ์ดด้วยมันเสียเวลา
ดวงไม่ดีเลยวัน โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ดูรอบสองรอบแรกแบบว่ามา warm ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อุ้ยเจอตัวเดียวกันมาเพื่อน เรารู้กันใช่ไหม ข้าเอาเจ้านี่มาด้วยการเห็นแบบไฮเทคนะครับ ผมได้ไปก่อนเลยนะด้วยความโชคดีของผมนั่นเอง เราก็จะปักเจ้านี่ไปก่อนแล้วก็ทอยเบิ้ล2 2ไม่ออก 4นะ
4
ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วเราก็จะไปที่8เมกะ10นะ
ตาฉันแล้ว 4
ออก4อย่างนั้นเนาะ แต่เขาคิดผมจะเล่นเกาะอีก ปักเกาะนะเพื่อนเราจะเล่น
12
ล้มอะไรแหละพูดผิดอีกอะเราจะเล่นวิก เราจะเล่นมันคู่กับคูณ2อะดูหน้าตามันดิ หน้าตามันกวนตีนเนี่ยเราไก่มาด้วยไอ้ไก่ผมก็ไม่ชอบหน้าเหมือนกันแต่เป็นไก่เด็กไงไม่ใช่ไก่ผู้ใหญ่
Double 2ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
เราขอได้ไหมนะเพื่อนอันเนี้ย
ยึดเมืองได้แล้ว
เราไม่ซื้อนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราก็เบิ้ลสองไปรอบหนึ่ง
4
2 กับ 4ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นป้ายแดงของเรานะครับเข้าไปป้ายแดง เดี๋ยวมาดูแลนด์มาร์คตอนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วทุกคนดู เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วตาต่อไปก็จะเป็นแลนด์มาร์ค
3
ทำไมมันแหลกๆไปเป็นอะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เขารีบสร้างก่อนเลยนะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า แบบสุ่มเหรอผมคิดว่าติดหมด
5เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ถ้าแบบนี้สำหรับผมว่าเฉยๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค 10
เขาพยายามสร้างแลนด์มาร์คโอเคแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่เขาสร้างเมืองคู่เข้าไปนะ
ตาฉันแล้ว
ผมก็ยังไปแย่งได้อยู่นะ3นะ โอเคแล้วเราก็ไปแดงออกอยู่แล้วแหละ
3
มันคงไม่ห่วยไปกว่านี้แล้วแหละ โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราไปดูป้ายแดงเรามาเปล่าเอามาลองโฟกัสแล้ว
7
งั้นเราเบิ้ล2เดี๋ยวเราเบิ้ล2นะ
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
เซตผมว่าตัวที่มันอาจจะโหดนะแต่เซตผมไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ
2
ถ้าเซตผมโหดก็อาจจะพอแบบไปวงไปวัดได้
ยึดเมืองได้แล้ว
โอเคตอนนี้เรามี1คู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วเราก็ไปที่10นะครับ มันแหลกๆไงไม่รู้ทุกคนขอโทษด้วยเกิดจากอะไรไม่รู้อ่ะ
10
หัวโขกมานะ
ใช้การป้องกันไหม
โอ้โหเราโดนดักนะ
ใช้การไม่นะ
ใช่
สร้างแลนด์มาร์ค
ดักของเราไม่เห็นออกบ้างเลยอ่ะแม่ของนายออกไม่หยุดเลยอ่ะ
7
เออดักของผมไม่ออกเลย
เย้
เขาได้พื้นที่จะไปด้วย
เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
ก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะผมว่า
4
ดูป้ายแดงออกไหมเอ่ยน่าจะออก ออกนะ
ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว
แล้วเราก็ไปที่7นะครับ
7
แต่เราปิดไม่ได้แล้วนะปิดได้แค่ตรงเนี้ย เพราะแลนด์มาร์คมันก็ไม่ออกไอ้ถุงมือก็ไม่ได้ใช้นะ เนี่ยเราไป11มันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
Double 10
ถามผมว่าตัวนี้เป็นยังไงนะสำหรับผมเฉยๆนะเพราะผมไม่มีจี้นะ
ใช้ที่แล้ว
แต่ถ้ามีจี้ก็อาจจะเอาเรื่องอยู่นะครับ
3
ป้ายแดงออกช่วยชีวิตไว้เราจบได้นะ มีหลุมดำแต่ก็ใช้ป้ายแดงได้อยู่โอเค
นักลงทุน
ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะขอบใจบายรักนะ